เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลยซื้อเล็กใช้นะครับ สวยหรูดูดี พร้อมใช้พร้อมเที่ยวพร้อมโชว์ ราคาเบาๆครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ 99,000 บาทนะครับ ปี 2011 นะครับ SUV 99,000 บาท ออกทริปออกทัวร์ต่างจังหวัดกันหล่อๆได้เลยนะครับ ขับโชว์ขับกลับบ้านปีใหม่นี่หล่อเลย ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีนะครับ เล่มมีให้ครบ พร้อมเอาไปโอนกันได้เลยครับ ไม่ต้องรอเล่มมีครบนะครับ มือเดียวจากป้ายแดง เครื่อง 2,000 cc ครับ แรงๆเลยขับดีวิ่งดี เกียร์ออโต้เขาดีเขาครบทุกเกียร์ แต่ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ใช้ 2 ระบบน้ำมันและแก๊ส LPG ใช้ได้ดีทั้ง 2 ระบบครับ สมบูรณ์มากๆ บอดี้สวยไม่มีชนหนักสีสันเงางาม เจ้าของรับประกันเลยนะครับ ไม่มีชนหนักครับ ไม่พลิกคว่ำน้ำท่วม ภายในก็สะอาดครับ ไม่โทรม แอร์เย็นฉ่ำ เบาะหนังสวยๆ ไม่ขาดไม่โทรมครับทั้งข้างหน้าข้างหลัง เกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์ ที่นั่ง 3 แถวนะครับ หรือจะพับเรียบปรับนอนปรับใส่ของก็ได้ ปรับเป็นนั่ง 3 แถวก็ได้ครับ สบายๆ ไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ราคาเบาๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเอาไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เกียร์ออโต้ครบทุกเกียร์นะครับ พิกัดดูรถอยู่ถนนกาญจนา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คันนี้อาจจะต้องติดต่อทาง Facebook นะครับ จะทิ้งลิงก์ Facebook ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ